ค่ะหลังจากที่รับชมสิ่งดีๆจากทางสถานีแล้วนะคะก็กลับมารับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันต่อนะคะซึ่งก็ยังคงอยู่ในบรรยากาศของตลาดบางซ่านนะคะที่มีความคึกคักมากเลยทีเดียวเพราะปกติแล้วถนนสายนี้ถนนเริงร้านนะคะจะคึกคักก็เฉพาะช่วงกลางวันพอช่วงทุ่มถึง2 ทุ่มเนี่ยตลาดก็ถนนก็จะเงียบแหละนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็มีการรวมตัวกันในชุมชนของบางซ่านเองแล้วก็มีการจัดตลาดบางซ่านขึ้นมาก็เพื่อที่จะสร้างความคึกคักให้กับตลาดบางซ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับพี่น้องชุมชนในเขตของบางซ่านเองซึ่งก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีในเขตของชุมชนบางซ่านนะคะก็มีพี่น้องประชาชนมาขายของกันแล้วก็มีพี่น้องประชาชนชาวระนองมาอุดหนุนกันมากมายนะคะมีทั้งอาหารพื้นเมืองแล้วก็อาหารอร่อยๆสินค้าโอท็อปสินค้า handmade นะคะแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายที่เราได้เดินซื้อสินค้ากันสำหรับตลาดบางซ่านหรือว่า night market นะคะซึ่งก็จัดกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หนึ่งจัด3วันนะคะแต่ว่าเฉพาะเดือนเดียวเท่านั้นซึ่งก็ต้องหยุดกันเดือนหน้าเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยฝนตกแล้วนะคะก็เลยต้องหยุดกันไปและจะกลับมาคึกคักอีกครั้งก็ประมาณเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับรายการเล่าข่าวชาวบ้านก็ยังคงมีดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลนะคะอยู่กับคุณผู้ชมตรงนี้แล้วก็มีข่าวมาเล่าให้ฟังกันค่ะก็ยังคงเป็นเรื่องของภัยแล้งค่ะตอนนี้ภัยแล้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องพูดถึงกันบ่อยๆนะคะเพราะว่าอากาศบ้านเราทั้งร้อนทั้งแรงน้ำก็ไม่ค่อยมีใช้ไฟก็ไหม้กันเป็นประจำช่วงนี้นะคะเพราะว่าความที่ร้อนมากแรงมากนะคะก็เลยทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องของไฟนี่ก็ต้องฝากด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใช้ไฟ ก็ควรที่จะมีการดูตรวจตรากันให้เรียบร้อยเรื่องสายไฟเรื่องอะไรภายในบ้านการหุงข้าวหุงอาหารการปิดแก๊สเปิดแก๊สก็ต้องดูให้ดีการเผาขี้ยาเผาแล้วก็ต้องคอยเฝ้าให้เรียบร้อยนะคะการทิ้งก้นบุหรี่ก็เหมือนกันนะคะทิ้งแล้วก็ต้องดับให้สนิทไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะคะส่วนพี่น้องเกษตรกรเองก็เช่นเดียวกันนะคะถ้ามีการเผาวัชพืชเนี่ยก็ต้องทำแนวกันไฟไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟเนี่ยลุกลามไปเพราะถ้าเกิดว่าลุกลามเนี่ยมันจะรวดเร็วมากเลยเพราะว่าหญ้าก็แห้งอากาศก็ร้อนลมก็แรงก็จะพัดวืบเดียวนะคะการควบคุมเพลิงเนี่ยอาจจะทำได้ลำบากนะคะอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้นะคะส่วนเรื่องภัยแล้งอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนเรื่องจากไฟแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของน้ำค่ะตอนนี้น้ำขาดแคลนมากเลยนะคะส่วนจังหวัดระนองของเราเองเขาก็มีการดูแลแล้วก็เตรียมการความพร้อมในการที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของน้ำที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำไม่ขาดแคลนกันแล้วก็ส่วนอบจ.ระนองเองก็มีการเตรียมความพร้อมให้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งด้วยค่ะ นายคงกฤษ ชัดมาลีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะคะก็ได้เปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวของทีมงานระนองแชนแนลแล้วนะคะว่าจากการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองได้ประชุมร่วมกับทางจังหวัดระนองในการเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของจังหวัดระนองทางจังหวัดระนองได้ให้นโยบายมาด้วยนะคะว่าไม่ต้องรอให้จังหวัดเนี่ยประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งแต่ว่าทุกฝ่ายเนี่ยต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีในเบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะก็ได้ตระหนักถึงปัญหานี้แล้วก็คาดว่าในปีนี้เนี่ยจะมีการขาดแคลนน้ำแล้วก็ภัยแล้งรุนแรงจึงได้มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเพื่อที่จะช่วยเหลือภัยแล้งขึ้น ก็ได้มีการเตรียมรถนะคะจัดหารถน้ำเพื่อแจกจ่ายน้ำให้เพียงพอในช่วงหน้าแล้งโดยทางอบจ.เองเนี่ยมีรถน้ำอยู่3 คันแต่คิดว่าไม่น่าจะเพียงพอก็เลยมีการจัดจ้างภาคเอกชนวายเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึงค่ะในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำก็สามารถที่จะประสานไปได้ที่อบจ.ระนองหรือว่าแจ้งทางช่องทางโซเชียลของอบจ.ระนองหรือทางเว็บไซต์หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะซึ่งอบจ.ก็มีการจัดเตรียมน้ำไปช่วยเหลือในแต่ละหมู่บ้านหรือชุมชนก็ต้องมีการเตรียมจุดกลางที่จะให้ประชาชนเนี่ยไปรับน้ำเอาไว้หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นชุมชนในหมู่บ้านไหนนะคะก็ให้มีจุดจุดหนึ่งที่จะรอรับน้ำจากทางอบจ.จะได้เป็นการสะดวกในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะคะเพราะว่าอบจ.ระนองเนี่ยต้องดูแลทางจังหวัดเลยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะเป็นพื้นที่ของอำเภอเมืองก้อนไม่เพียงพอทางอบจ.ก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะถ้าเกิดว่าบ้านในพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะที่ขาดแคลนน้ำไม่พอใช้ก็สามารถที่จะไปแจ้งความประสงค์ด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะที่อบจ.ระนองตอนนี้ก็มีรถน้ำเตรียมพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนอกจากอบจ.ระนองแล้วนะคะทางประปาระนองเขาก็มีการให้บริการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะได้มีการแจกจ่ายการให้ความช่วยเหลือก็จะได้เป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้รับความสะดวกด้วยนะคะ
ครับก็สอบถามท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับคุณคงกฤษ
ครับ
ฉัตรมาลีรัตน์ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือในกรณีเกิดภัยแล้งกับประชาชนว่ามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ครับครับกราบสวัสดีท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดระนองนะครับท่านคุณโอพลชัยนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดระนองทุกท่านนะครับก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับในส่วนนี้เราก็ได้เข้าร่วมประชุมกับจังหวัดระนองนะครับในส่วนนี้ทางผู้ว่าจังหวัดระนองก็ท่านได้ประกาศไว้ว่าในส่วนของการให้ความช่วยเหลือของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองนี่ไม่ต้องให้ทางจังหวัดประกาศภาวะฉุกเฉินหรือประกาศภัยแล้งได้ขอให้ท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการได้เลยในส่วนของเบื้องต้นแล้วพอกับผมได้นำเรียนกับท่านผู้ว่า ก็ได้นำเสนอมาว่าให้จังหวัดหรือให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองสามารถ ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในภาคเบื้องต้นก่อนได้เลยผมก็นำเรื่องนี้กลับมาปรึกษาหารือกับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับก็ปรึกษาหารือกันว่าเราจะใช้มาตรการอย่างไรที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองได้ก็คือเรื่องภาวะการขาดแคลนน้ำในช่วงนี้นะครับเพราะคิดว่าปีนี้มันจะเกิดภัยแล้งนะครับแล้งมากเลยนะครับในส่วนของเราก็ตั้งศูนย์ภัยพิบัตินะครับให้ความช่วยเหลือในลักษณะเบื้องต้นก็คือตอนนี้เราก็วางแผนเกี่ยวกับการจัดหานะครับรถน้ำนะครับเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ขาดแคลนเรื่องน้ำแล้วก็มีน้ำที่ว่าไปไม่ถึงนะครับในส่วนนี้เราก็จะจ้างผู้รับเหมานะครับในภาคของเอกชนนะครับมาช่วยบริการรถน้ำในส่วนนี้นะครับก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนี่มีรถน้ำอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่เพียงพอนะครับก็มีอยู่แค่3คันใน3คันนี้ก็ลงออกนอกพื้นที่นะครับช่วยเหลือมาเบื้องต้นแล้วแต่ในส่วนของผมนี่ก็ได้มาสำรวจพื้นที่แล้วก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับตรงนี้เราก็ได้นำเรียนกับผู้บริหารในหลายท่านแล้วแล้วก็ปรึกษาหารือกันก็คิดว่าคงจะต้องนะครับ ใช้ลักษณะของการจ้างเหมารถน้ำของภาคเอกชนเพื่อมาช่วยบรรเทา ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองในเบื้องต้นก่อนในส่วนนี้ครับผม
ครับ
ในส่วนนี้เรามีข้อมูลอยู่เบื้องต้นก็คือรถน้ำของอบจ.แล้วก็ไปช่วยเหลือในเบื้องต้นตามจุดต่างๆอยู่แล้วที่มีอยู่นะครับแต่ก็ไม่เพียงพอนะครับในส่วนที่เราจะดำเนินการต่อไปก็คือการจัดหารถน้ำภาคเอกชน
อืม
ก็อยากฝากวิงวอนพ่อแม่พี่น้องช่วยแจ้งเข้ามาที่อบจ.นะครับหรือผ่านทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ได้นะครับว่าท่านมีปัญหาขาดแคลนน้ำในจุดไหนบ้างแล้วก็ในส่วนของชุมชนตรงนั้นมีที่พอที่จะมีที่ภาชนะรองรับนะครับในการที่จะให้รถน้ำของอบจ.เข้าไปดูแลนะครับเอาน้ำไปลงตรงพื้นที่นั้นเพราะว่าต้องยอมรับอยู่อย่างนึงว่าคือเราต้องไปดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งจังหวัดในส่วนเบื้องต้นก็คือก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองช่วยแจ้งส่วนที่ขาดแคลนน้ำแล้วก็จุดที่เราจะเอารถน้ำ
ครับ อืม ครับ อืม
ไปจอดนะครับ
ครับ
เป็นที่ระบายน้ำนะครับขอจุดตามจุดต่างๆหรือจุดใหญ่ๆ
ครับ ครับ
นะครับเพื่อจะได้ให้ทั่วถึงกัน
อืม
นะครับของทั้งจังหวัดครับผม
หมายความว่าก็คือมีจุดให้บริการแล้วก็รบกวนให้ประชาชนนำภาชนะไปบรรจุน้ำเพื่อถ่ายน้ำเข้าไปที่บ้านท่านอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ถ่ายน้ำ ครับผมครับในส่วนนั้นหรือถ้าว่ามีศาลาประชาคมหรืออาคารอเนกประสงค์ของท้องถิ่นนั้นนะครับท้องถิ่นนั้นๆก็ช่วยแจ้งมาแล้วครับแล้วก็รวบรวมนะครับภาชนะใส่น้ำหรืออะไรไว้ตรงในส่วนนั้นแล้วเราก็จะมีรถน้ำของเรา
นะฮะ อืม ครับ อืม อืม
นะครับวิ่งไปถ่ายหรือระบายน้ำในเวลาที่เรากำหนดไว้
ครับ
นะครับในส่วนเบื้องต้นตอนนี้ผมก็ ก็คงจะต้องดำเนินการนะครับตอนในส่วนนี้ก็ปรึกษาทางข้าราชการอบจ.แล้วก็คงจะรีบดำเนินการให้ทัน
ครับ ครับ
นะครับก็คือให้รถน้ำได้มีวิ่งถึงเดือนเมษายน
ฮะ
นะครับถึงปลายสิ้นเดือนเมษาครับผม
ในที่ท่านพูดทั้งหมดนี้หมายถึงรวมทั้งจังหวัดด้วยฮะ
คือตอนนี้ในเบื้องต้นนี้เรายังไม่ทราบข้อมูลจากอำเภอนอกนะครับแต่ในเบื้องต้นนี้ในเมื่อเราอยู่ที่อำเภอเมืองผมก็จะขอดูแลทางอำเภอเมืองสักระยะหนึ่งถ้าอำเภอรอบนอกเราจะขอแจ้งให้สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ไปเช็คข้อมูลกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอต่างๆว่ามีความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนครับ
ฮะ ครับ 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 แล้วก็จะคงจะได้หาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปเมื่อได้ข้อมูลแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับผมครับครับผม
ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญในขณะนี้ของจังหวัดระนองที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะเรื่องภัยแล้งเป็นเรื่องที่สำคัญและตอนนี้เองเนี่ยจังหวัดระนองเราก็ประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการใช้น้ำก็ต้องใช้กันอย่างประหยัดด้วยนะคะใช้แล้วก็ต้องปิดถ้าไม่ใช้ก็ต้องปิดนะคะคือใช้เสร็จเรียบร้อยก็ต้องปิดใช้น้ำให้ประหยัดกันนะคะก็ฝากกันเอาไว้ด้วยค่ะมาดูอีกเรื่องนึงแต่ว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะสำหรับการบวชเณรก็ถือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องๆในช่วงปิดภาคเรียนนะคะบางทีปิดภาคเรียนเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็อาจจะไปเล่นเกมบ้างหรือไปสนุกสนานกันตามประสาเด็กๆบ้างแต่ว่ากิจกรรมที่เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะการบวชสามเณรฤดูร้อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องๆเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลกับน้องๆแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะโดยเมื่อวันที่2 เมษายน ที่ผ่านมาค่ะช่วงบ่ายนะคะที่วัดตะโปธารามหรือว่าวัดบ่อน้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะได้รวมกับพุทธสมาคมจังหวัดระนองโดยมีนางปราณีวิริยานนท์นายกพุทธสมาคมจังหวัดระนองค่ะเป็นผู้ดำเนินงานนางปราณีนะคะได้บอกว่าเนื่องจากในมหามงคลวโรกาสในปีพุทธศักราช 2556 ค่ะเป็นปีมหามงคลหญิงเป็นวันคลายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพ พระราสุดาสยามบรมราชกุมารีทางวัดบ่อน้ำร้อนหรือว่าวัดตะโปธารามรวมกับทางพุทธสมาคมได้กำหนดจัดงานบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 48 แล้วนะคะซึ่งก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่สำคัญอีกวาระหนึ่งที่ชาวไทยชาวพุทธจะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์โดยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์ในปีนี้มีผู้ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 30 คนโดยมีการฝึกอบรมของข้านนาก้อนบรรพชา2 วันนับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2556 จนถึงวันนี้นะคะแล้วก็จะมีการทำการลาสิกขาในวันที่ 23 เมษายนเวลา 6 โมงเช้าค่ะ
ดิฉันนางปราณีวิริยานนท์ นายกพุทธสมาคมจังหวัดระนองค่ะ วันนี้เป็นวันที่วัดตะโปธาราม ร่วมกับพุทธสมาคมจังหวัดระนอง จัดบรรพชาสามเณรฤดูร้อน เป็นปีที่ 48 แล้วค่ะ เราจัดกันมาทุกปี แล้วก็วันนี้นะคะมีสามเณรเข้าบรรพชาทั้งหมด 30 รูปค่ะ ในการบรรพชาครั้งนี้ สามเณรจะเข้ามาบวชเรียนก่อนที่จะมีการ บวชเนี่ยนะคะ2 วันคือตั้งแต่วันที่ 31 และวันที่ 1 วันที่ 2 นี่เป็นวันบวชนะคะ แล้วก็อยู่ไปถึงวันที่ 23 เป็นวันลาสิกขา วิชาที่สอนให้สามเณรก็ มี2ภาค คือภาคปฏิบัติ กับภาคอะไรภาควิชาการนะคะ วิชาการก็มีวิชาที่สำคัญที่สอนให้ลูกเณรก็คือ 1 ธรรมะสำหรับ นักเรียน นะคะ 2 ก็คือพระพุทธเจ้าของฉัน 3 คือ อะไรศาสนพิธีเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เบญจศีลเบญจธรรม อันนั้นคือภาควิชาการ ส่วนภาคปฏิบัตินั้นก็เรียนทาง อะไร ทาง อบรมสมาธิเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มีการ ปฏิบัติศาสนกิจคือมีสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้ก็มีอยู่3อย่างด้วยกันนะคะก็คือเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วก็เพื่อให้เด็กๆเยาวชนนำเอาหลักศีลธรรมจริยธรรมวัฒนธรรมจารีตประเพณีอันดีงามไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์กับตนเองพร้อมทั้งผู้อื่นนะคะตามคติที่ว่าโลกร่มเย็นดับทุกข์เข็ญด้วยพุทธศาสนาและสำหรับวัตถุประสงค์สุดท้ายก็เพื่อให้น้องๆเยาวชนเนี่ยได้ห่างไกลจากยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็อบายมุขรวมถึงได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับน้องๆที่จะได้ทำประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับครอบครัวในการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังได้ไปศึกษาทางธรรมเพื่อที่จะนำสิ่งต่างๆในการศึกษาทางธรรมเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่น้องๆได้ไปปฏิบัติกันแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะที่ได้ร่วมกันบวชสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่48ที่วัดตะโปธารามหรือว่าวัดบ่อน้ำร้อนค่ะ มาดูเรื่องเยาวชนกันแล้วนะคะหลังจากที่เยาวชนบวชสามเณรภาคฤดูร้อนไปแล้วก็มีเยาวชนจากทางบ้านเด็กตะวันฉายค่ะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก็มาทัศนศึกษาที่จังหวัดระนองในการที่จะเปิดโลกทัศน์5ประสบการณ์จากสถานที่จริงนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ระนองของเราก็เป็นต้นแบบนะคะที่ทางเยาวชนบ้านเด็กตะวันฉายก็มาทัศนศึกษาค่ะก็มากันเมื่อวันที่2 เมษายนที่ผ่านมาค่ะเยาวชนจากมูลนิธิบ้านเด็กตะวันฉายจังหวัดภูเก็ตค่ะจำนวน100 คนนำโดยคุณณัฐิซ่าแต่บรรพกุลผู้อำนวยการมูลนิธิบ้านเด็กตะวันฉายก็ได้เดินทางมาทัศนศึกษาในพื้นที่จังหวัดระนองและก็ช่วงเย็นค่ะก็ได้เดินทางเข้าศึกษาในค่ายเจ้าเมืองระนองโดยมีคุณโกศลณระนองค่ะเป็นผู้ให้การต้อนรับและก็บรรยายรายละเอียดค่ะ คุณณัฐิซ่าก็ได้กล่าวกับเด็กๆนะคะว่าขออภัยค่ะได้บอกกับทางเรานะคะว่าเด็กๆเยาวชนที่เดินทางมาทัศนศึกษาในครั้งนี้เนี่ยก็มาจากมูลนิธิหมู่บ้านเด็กตะวันฉายเป็นเด็กๆที่ครอบครัวเนี่ยประสบปัญหากับคลื่นยักษ์สึนามิแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสซึ่งการเดินทางมาศึกษาในจังหวัดระนองในครั้งนี้เนี่ยน้องๆก็จะรู้สึกตื่นเต้นกันตั้งแต่ก่อนจะออกเดินทางค่ะแล้วก็การที่เด็กๆได้ออกมานอกสถานที่แบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กๆเนี่ยชอบมากเพราะว่าได้เรียนรู้ได้เจอสิ่งใหม่ๆแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้จากภายนอกได้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อณัฐิสา แต่บรรพกุลเป็นผอ.หมู่บ้านเด็กตะวันฉายนะคะซึ่งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตโครงการนี้ก็ คือเป็นเด็กๆที่มาจาก โครงการตั้งแต่สึนามินะภัยพิบัติสึนามินะ ซึ่งโครงการนี้ เริ่มโดยไลออนอันดามันซีนะร่วมกับสมาคมพิทักษ์เด็ก อันนี้ก็ กาชาดฝรั่งเศสสร้างหมู่บ้านให้เรานะคะ แล้วก็เด็กขณะนี้มีประมาณ110 คน นะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเราจะพาเด็กมาเที่ยวนอกสถานที่ เที่ยวนี้ก็พามาที่จังหวัดระนองนะคะมา3 วัน 2 คืน ก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะมาตั้งแต่ขอโทษมาวันนี้แหละนะตอนเช้า
ครับ
ก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ อะไรอนุเคราะห์จาก ผู้ใจบุญหลายท่านนะคะของจังหวัดระนองก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยค่ะ
ครับจากการได้มาเข้าเยี่ยมในค่ายเจ้าเมืองระนองวันนี้ไม่ทราบว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นสถานที่แห่งแรกในวันนี้นะที่เราได้ เข้ามาเยี่ยมชมก็เป็นสถานที่ เก่าแก่ ซึ่งก็ได้ให้ความรู้นะคุณโกศลณระนองนะคะ
ครับ
ก็มาให้ความรู้กับเด็กๆ เพราะว่าระนองกับภูเก็ตก็เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
ตระกูลณระนองแล้วก็ที่ภูเก็ตของท่านโกศลบี้นะ
ครับ
ก็ดีค่ะ เด็กๆจะได้ความรู้นะ เอาไปเผยแพร่แล้วก็ได้รับรู้ เพราะเขาก็เป็น เหมือนกับเป็นคนบรรพบุรุษคนหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต
ครับ ครับผม แล้วโครงการของอาจารย์นี่เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันต่อครับ
ค่ะเดี๋ยวก็จะมอบหน้าที่ให้ ครอบครัวของอาจารย์วิจิตรนะคะ
อืม
จะนำเที่ยวเพราะว่าท่านจะรู้ดีที่สุดว่าระนองควรจะไปตรงไหน
อืม
พี่ก็วางแผนมานะคะ
ครับผม
แต่ว่ามันคงจะไม่ดีเท่ากับ
อืม
เจ้าของบ้านที่เจ้าของบ้านพาเที่ยว
กับการนำน้องๆเด็กๆมาจังหวัดระนองวันนี้นี่มีความคาดหวังยังไงบ้างในการมา
ก็จริงๆแล้วพี่ต้องการให้เด็กมีความสุข นะเพราะว่าเด็กเขาก็โรงเรียนปิดพอดี
อืม
เขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนสักเท่าไหร่เนาะ ก็เขาเป็นเด็ก กำพร้าเด็กด้อยโอกาสนะคะ
อืม
เรียกว่ามีทั้งบางคนมีผู้ปกครอง แต่เป็นผู้ปกครองที่ยากลำบาก
อืม
นะคะ เพราะเรามีเด็กสองกลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกคือเอากำพร้าแล้วก็ถูกทอดทิ้ง อีกส่วนนึงก็จะเป็นเด็กด้อยโอกาส แต่เด็กก็
อืม
มีความสุขอะที่ได้มาเขาตื่นเต้นนะ
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับได้เปิดโลกได้เปิดประสบการณ์
เปิดโลกค่ะเขาจริงๆเขาชอบออกนอกสถานที่มากเลย
อืม
พอรู้ว่าจะได้ออกเขาก็ตื่นเต้นล่วงหน้าหลายวันหลายวันแล้วนะเขาดีใจ
ครับ
ค่ะ
ที่มีเมฆนี่บอกให้รู้ว่าค้างคาวกำลังบินอยู่กลางอากาศ นะครับ ที่มีค้างคาวคือเป็นความเชื่อของคนจีนนะครับ ว่าค้างคาวนี้เป็นสัตว์มงคล เพราะค้างคาวนี้จะกินที่สูงนอนที่สูงค้างคาวไม่หาย นะครับถ้าจะเห็นเป็นวงๆนะครับ เป็นวงๆก็คือเมฆ นะครับ แยกให้ออกจาก
สำหรับหมู่บ้านเด็กตะวันฉายนะคะก็เป็นสถานที่ดูแลเด็กด้อยโอกาสแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ตที่มีรูปแบบและการบริหารจัดการที่เป็นมาตรฐานโดยได้แนวคิดจาก SOS Kinderdon นะคะหรือว่าหมู่บ้านเด็กเป็นแบบอย่างตั้งอยู่ที่เกาะสิเลตำบลรัชดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตบนเนื้อที่3 ไร่เศษซึ่งสามารถที่จะรองรับเด็กได้ถึง120 คนซึ่งก็มีพิธีเปิดนะคะพิธีเปิดหมู่บ้านเด็กตะวันฉายเนี่ยมีขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2550 ซึ่งได้ก่อสร้างโดยสภากาชาดฝรั่งเศสเพื่อที่จะช่วยเหลือให้เด็กๆได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลี้ยงดูแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมและก็ระเบียบวินัยให้โอกาสเด็กๆได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยและก็กฎหมายที่ควรรู้รวมไปถึงส่งเสริมเด็กได้เรียนรู้โอกาสด้านอาชีพเพื่อสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ในอนาคตค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะส่งเสริมสนับสนุนนะคะหรือว่าบริจาคเงินช่วยเหลือ หมู่บ้านขออภัยค่ะเยาวชนบ้านเด็กๆตะวันฉายนะคะที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็สามารถติดต่อกันได้นะคะที่สำนักงานมูลนิธิหมู่บ้านเด็กตะวันฉายเบอร์โทรศัพท์นะคะ 076-255-2204 และ 085-884-7787 อันนี้ก็ต้องขอต้อนรับน้องๆจากทางบ้านเด็กตะวันฉายนะคะที่มาทัศนศึกษาในจังหวัดระนองเพราะว่าการได้ศึกษาออกนอกสถานที่หรือว่าออกนอกพื้นที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยได้เจอสิ่งใหม่ๆแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้จากภายนอกได้เป็นอย่างดีนะคะทางจังหวัดระนองของเราก็ยินดีต้อนรับและก็พร้อมที่จะให้ได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะในขายเจ้าเมืองระนองเนี่ยก็มีอะไรมากมายที่น้องๆคงจะได้กลับไปเยอะเลยทีเดียวนะคะและสำหรับช่วงนี้กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านเนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะคะก็คงต้องจากกันไปแต่ว่าก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะคะว่าอย่าลืมติดตั้งจานส้มค่ะถ้ายังไม่ได้ติดตั้งจานส้มเนี่ยก็ติดตั้งกันเพราะถ้าเกิดว่าไม่ติดตั้งจานส้ม IPM เนี่ยก็จะไม่ได้ดูรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางช่องระนองแชนแนลช่อง226นะคะ tv ของคนระนองค่ะเราก็ออกอากาศกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะในช่วงเวลา8โมงเช้าถึง9โมงเช้าแล้วก็2ทุ่มถึง3ทุ่มออกอากาศซ้ำกันในช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3แล้วก็ตี2ถึงตี3ค่ะส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์นะคะออกมานอกสถานที่แบบนี้แล้วค่ะก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านซึ่งก็ยังคงอยู่ที่ตลาดบางซ่านนะคะคืนนี้ก็เป็นคืนที่คึกคักเหมือนเดิมค่ะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกนะคะที่มีการจัดตลาดบางซ่านหรือว่า night market นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันขออภัยเดี๋ยวเราคงต้องจากลากันไปก่อนในช่วงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันได้ในช่วงต่อไปสำหรับช่วงนี้ดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลจากลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถ้าเมืองเรืองราชเฉลิมเพิ่มผลชนละอุลุวัง กำลังทรัพย์ดับคดี ทวีสินค้าพาดาดราชพาณิชกิจพาดุง บำรุงสถาน คือถนนของคนระนอง <laughs> โอเค
เมืองเรืองราชเฉลิมเพิ่มผลชนละอุลุวัง กำลังทรัพย์ดับคดี ทวีสินค้าพาดาดราชพาณิชกิจพาดุง บำรุงสถาน คือถนนของคนระนอง
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999